สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายนะครับ ตอนนี้ครูทานข้าวกลางวันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีลูกศิษย์นิตินะอยู่ข้างๆครูคนหนึ่งเดี๋ยวมาช่วยครูรื้อ นะครูยืนยันด้วยเกียรติของการเป็นข้าราชการด้วยการเป็นครูว่า สิ่งที่ครูรื้อออกมานี่คือสภาพความเป็นจริงนะครับ ครูไม่ได้มา จัดฉากจะมาใส่ร้ายป้ายสีใครนะครับ อันนี้คืองานจริงๆเลย นะส่วนท่านใดจะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนั้นก็สิทธิ์ของท่านนะครับ จากเมื่อช่วงสายนะครับ คือครูรื้อเครื่องยนต์ฝั่งซ้ายไป เราก็เห็นนะมีความเสียหายมีงานหมกเม็ดเอาไว้พอสมควรนะครับ ทีนี้ช่วงบ่ายครูจะมาทำการรื้อเครื่องยนต์ส่วนบน นะก็ในการรื้อเครื่องยนต์ส่วนบนก็คือต้องถ่ายน้ำมันเครื่องครูถ่ายน้ำมันเครื่องไปแล้วนะครับ แล้วก็บอกแล้วครับว่าเนี่ย แหวนหรือประเก็นน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับ บี้แบนแต๊ะเลยนะฮะแล้วน็อตนี่แทบแบบเหลี่ยมนี่เยินหมดเลย ถ่ายน้ำมันเครื่องออกไปดำข้นคลักเลย จากนั้นคือครูก็ถอดน็อตยึดคอท่อไอเสีย น็อตยึดคอท่อไอเสียปกติเนี่ยนะครับ มันจะเป็นลักษณะของสตัด แล้วจะมีตัวเมียมาขัน แต่อันนี้คือใช้เป็นโบลเป็นตัวผู้ขันทั้งคู่ นะฮะแล้วก็ท่ออันเนี้ยคือเขาใส่ท่อตรงรุ่นมาท่อของเวฟ110เนี่ยแหละ แต่เขาใช้เหล็กรูนะฮะเหล็กรูเนี่ยเอามายึดแทนนะครูก็ถอดท่อไอเสียไป พอมาดูฝั่งตรงคอท่อไอดีบ้างนะครับคอท่อไอดีฝั่งเนี่ยเป็นน็อตหัวเบอร์8ส่วนฝั่งขวาเป็นน็อตหัวเบอร์8เดี๋ยวครูหยิบให้ดูนะคือครูยืนยันครูไม่ได้แอบเอามาใส่นะครับ อ่ะครูพาท่านผู้ชมไปดูเลยนะฮะนี่นะ ฝั่งนี้นี่คือน็อตหัวเบอร์8นะครับ หัวเบอร์8ทีนี้มาดูฝั่งขวา เห็นไหมฮะฝั่งขวาก็เป็นน็อตหัวเบอร์8แต่มีการเอาน็อตตัวเมียรองมานะครับส่วนในนี้ที่วันนั้นครูบอกเจ้าของเขาบอกว่าเขาให้เพื่อนเขาแก้ไขมาเนี่ยเขามีการไปซื้อชุดซ่อมคาบูมา แล้วเขาคงจะเปลี่ยนอะไรอะไรตรงนี้นะครับเนี่ย ถอดคอท่อ ID ออก ทวนอีกครั้งหนึ่งนะตัวนี้เขาเรียกคอท่อ ID นะครับเขาไม่ได้เรียกคอลีดนะครับ ส่วนเนี่ยท่อไอเสียที่ครูบอกเนี่ยเขาใช้เหล็กรูไอเหล็กอันนี้ก็คือเหล็กที่มาใช้ค้ำไอตัวเนี้ย เนี่ยค้ำตัวเนี้ยเนี่ยที่ครูชี้เนี่ยแหละแต่อันนี้มันเป็นของแต่งแล้วเขาเอามาใช้ยึดท่อไอเสียเอาไว้ นะข้างขวาซีลแกนสตาร์ทก็รั่วนะขาสตาร์ทก็หลวมงอแงงงแงกอย่างนี้นะครับ เคลียร์นะ ถอดถ่ายน้ำมันเครื่อง ถอดคอท่อไอดีถอดท่อไอเสียจากนั้นคือครูก็ถอดหัวเทียน อันนี้คือหัวเทียนใหม่ที่วันนั้นครูเปลี่ยนให้เขาแล้วรถเขาสตาร์ทติดแล้วนะครับ จากนั้นนะครับครูจะทำการคลายน็อตตัวนี้ อันนี้คือใช้ตัว T เบอร์10คลายนะครับคือครูคลายไว้ล่วงหน้า แล้วรถเดิมๆจากโรงงานเขาจะมีแหวนตัวหนึ่งจะเป็นอลูมิเนียมหรือจะเป็นทองแดงก็ได้แต่ไม่ใช่แหวนไซส์มาหึมาอย่างนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่ของเดิมนะครับครูคลายไว้แล้วนะครับ เนี่ย ไม่ใช่แหวนตัวนี้นะครับไอแหวนตัวเนี้ยคือแหวนที่จะต้องไปอยู่ฝั่งลูกกลิ้งตัวกลางครับ แต่นี่ช่างเขาใส่มาอย่างนี้นะครับนี่นะบี้แบน พอมันบี้แบนอย่างนี้ครูถามเลยมันกันรั่วได้ไหมครับก็กันรั่วไม่ได้ เคลียร์นะ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ให้จบไปเลยนะครับจากนั้นคือครูจะคลายฝาตัวนี้ไปเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปรื้อวาล์วเขาด้วยเหมือนกันถอดข้างนอกเดี๋ยวบางทีมันแน่นครูคลายไว้แล้วนะครับน็อต2ตัวครูคลายออก ยังไซส์เดียวกันอยู่นะฮะเผ่าพันธุ์เดียวกันครูแค่ฝานี้ออกเลย ขออนุญาตสักครู่นะครับ เดี๋ยวเอาด้ามต่อสั้นให้ครูหน่อยต่อสั้นที่ใส่กับลูกบล็อกหัวเทียนนั่นเอาด้ามต่อ เดี๋ยวครูขออนุญาตใช้ด้ามต่อสั้นเคาะเบาๆนะครับติดกับประเก็นกระดาษอยู่นะครับ นะครับเคาะแล้วนะครับครูก็เปิดออกมา โอเคนะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเวลาเราจะถอดวาล์วนะครับมันจะมีอะไรครับสลักกระเดื่องอยู่นะแต่ต้องเอาฝาสูบออกไปก่อนนะ เคลียร์ฝั่งนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับทีนี้กลับไปฝั่งซ้ายเครื่องยนต์ ที่ฝั่งซ้ายเครื่องยนต์นะครับเมื่อกี้ที่ครูคลายน็อตตัวยาวไปนะครับไอ้ฝาปิดตัวนี้ก็จะหลุดออกมาอย่างนี้ สังเกตว่าที่ฝาสูบตัวนี้ตรงที่นิ้วครูชี้มันจะมีเขี้ยวอยู่หน่อยนึง แล้วไอ้ฝาตัวนี้ถ้าปกติเขาจะมีเขี้ยวอยู่หน่อยนึงเวลาประกอบนะครับเขาจะหมุนให้เขี้ยวกับเขี้ยวเนี่ยมาขัดกันไว้อย่างนี้ แต่ตอนนี้ที่ฝานี้ไม่มีเขี้ยวแล้วนะมันหักไปก่อนหน้านี้นะครูไม่ได้ทำหักนะครับ ชัดเจนนะ เปิดฝาปิดตัวตั้งวาล์วออกเลยครับนะคะอย่างในนี้ก่อนเลยจะได้ง่ายๆนะครับ โอเค ฝาปิดตัวตั้งวาล์วไอเสียจะมีน้ำมันเครื่องค้างอยู่ นี่นะ โอเคนะ ส่วนไอแหวนเมื่อกี้เนี่ยที่ครูบอกมันน่าจะเป็นแหวนตัวนี้ครับนี่น็อตกระยับเยินหมดละ จากนั้นครูจะใช้ตัว T เบอร์8นะครับคลาย นะ น็อตยึดเฟืองขับเพลาลูกเบี้ยว คลายนะครับ ส่วนในตัวแกนดันโซ่กระบอกดันโซ่คือครูถอดไปจากคลิปที่แล้วแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นดูลูกกลิ้งกลางกันว่าลูกกลิ้งกลางจะเป็นอย่างไร โอ้ช่วงบ่ายแดดออกพอดีเลยนะฮะครูจะเอาเฟืองขับเพลาลูกเบี้ยวออกนะครับ เดี๋ยวคืนนี้รอบค่ำก็จะเรียนตั้งโซ่ไทมิ่งแล้วก็สอบตั้งโซ่แล้วนะครับ ครูเอาเฟืองออกมาแล้วสังเกตว่าที่เฟืองเนี่ยมันจะเป็นรอยขาวๆเนื่องจากว่าพวกลูกปืนอะไรแคมเนี่ยเบ้าฝาสูบมันสึกมันก็เลยทำให้เฟืองตัวนี้ทำไมครับขยับเข้าขยับออกแล้วก็จะมาถูไอ้ฝาตัวนี้เนี่ย ตัวนี้ก็จะสึก ตัวนี้ก็จะขาวเงาๆแล้วก็จะมีเศษผงอลูมิเนียมปะปนไปกับน้ำมันเครื่องนะครับ จากนั้นท่านดูต่อนะครับอันนี้คือถูกนะอันนี้คือครูคายไปแล้วนะครับเป็นน็อตหนึ่งตัว เขาจะใช้เกลียวตัวเมียคือแข้งเนี่ยเป็นเกลียวตัวเมีย ส่วนตัวเนี้ยเขาจะใช้ที่เสื้อสูบเป็นเกลียวตัวเมียแต่เนื่องจากเกลียวที่เสื้อสูบมันคงหวานคงรูด ช่างร้านนี้ก็เลยใช้วิธีใช้น็อตตัวยาวๆขันให้ทะลุมาอย่างนี้แล้วก็เอาน็อตตัวเมียเบอร์10อีกตัวหนึ่งมาขันบวกเอาไว้นี่ประมาณอย่างนี้ นี่คือลูกกลิ้งกลางที่ครูบอกเห็นไหมครับหัวน็อตเยินหมดเลยมีรอยคีมล็อกรอยสกัดแล้วก็เป็นแหวนหรือประเก็นอลูมิเนียมแบบเยินๆแล้วน้ำมันเครื่องมันก็เยิ้มรั่วลงมา ชัดเจนนะ จากนั้นครูจะคลายน็อตยึดฝาสูบคลายทะแยงมุมคือครูคลายไปล่วงหน้าแล้วนะบอกก่อนนะ ครูก็หมุนออกเลยนะครับ มันจะมีแหวนหรือประเก็นตัวหนึ่งนะครับเป็นทองแดงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาใส่ไว้ถูกไหมอันนี้แหวนเหล็กถูกต้อง ตัวล่างซ้าย ก็น่าเห็นใจนะครับวางเครื่อง 17,000 โอ้โห พอๆกับวางเครื่องรถยนต์เลยนะครับเนี่ย ตัวนี้เป็นแหวนทองแดงนะครับถูกต้องและเขาทำถูกคือครูก็บอกว่าถูกนะครับ ตัวนี้ มีแหวนไหมตัวนี้เป็นแหวนเหล็กนะครับโอเคอะไรอยู่ครบตัวสุดท้ายนะครับตัวบนซ้าย มีแหวนอยู่นะครับ โอเคฮะแหวนอยู่ครบนะน็อตหัวหมวกไม่แตก จากนั้นเดี๋ยวครูจะแค่ฝาปิดออกนะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตใช้ ตัวไอ้นี่นะครับด้ามต่อสั้นเคาะเพราะว่าร่องรอยคือเหมือนเขาติดกาวติดประเก็นเหลวมานะครับเนี่ย อันนี้คือครูไม่ได้แงะไปตรงไอ้นี่รอยต่อนะคือครูแงะไปที่คีบมันนะครับครูไม่ได้แงะเข้าไปอย่างนี้นะ แงะตรงคีบมันนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าไอ้ฝาเนี่ยเขาใส่มาถูกไหมถ้าถูกคือลูกศรมันจะลงข้างล่างนี้นะคือครูหยิบออกมานะครับ โอเคนะถูกต้องลูกศรลงข้างล่าง แต่ประเก็นนี่ไม่แน่ใจว่าใส่ถูกไหมเพราะประเก็นมันปิ้นเยอะ พอถึงขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวครูจะถอดน็อตตัวนี้ออกนะครับ เนี่ยที่เขาใส่น็อตบวกมา เดี๋ยวมันจะช้าหน่อยนะครับท่านผู้ชมก็อย่าว่าครูเลยนะครับ โอ้ลูกศิษย์เอากระดาษมากางร่มให้นะขอบใจมาก ครูไม่รู้นะเขากางร่มแล้วท่านผู้ชมจะเห็นมืดหรือเปล่าครูไม่แน่ใจนะ เห็นนะเห็นไหมครับเนี่ยมันไม่ใช่น็อตของมันนะครับเนี่ยนะฮะ แต่ไม่พ้นฝีมือช่างไทยทำได้อยู่แล้วนี่นะครับชัดเจนนะ ทีนี้ครูก็จะต้องเอาน็อตตัวเนี้ยเดี๋ยวไปมัดกับน็อตเบอร์10ของเขาไว้ก่อนนะครับเห็นนะครูเอาน็อตไหนน็อตเบอร์10เขา แต่ถ้าตัวเนี้ยยังใช่ของมันอยู่นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะเดี๋ยวครูจะเอาฝาสูบออก ครูจะเอาฝาสูบออกนะครับ ท่อไอเสียคือครูถอดไปแล้วนะครับ อันเนี้ยพอครูทำไมฮะครูเอาฝาสูบแยกออกจากเสื้อสูบท่านเคยกินอะไรนะพวกแฮมเบอร์เกอร์พวกอะไรอ่ะที่เขาเรียกว่าอะไรชีสใช่ไหมครับที่มันเยิ้มๆเนี่ยนะฮะเนี่ยปลาเกนเหลวหรือกาวนี่เยิ้มเลยครับ ไม่อยากให้เสื้อสูบออกอยากจะเอาฝาออกก่อนไม่ยอมออกให้ แฮมหลุดมานี่แล้วครับมันคงหลวมจัด ทีนี้ จะติด บางโคนไหม เพราะว่ามันคือการวางเครื่องมานะครับเดี๋ยวครูฝั่งนี้นะฮะ ติดนิดนึงโห บางโคนก็แตกด้วย ว้าว ติดอยู่นิดนึง ไม่พ้น เดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอก่อนนะครับเพื่อครูจะทำการถอดบังโคลนนะครับ ถอดบังโคลนแล้วครูจะเอาฝาสูบออกมานะครับเข้าใจนะนี่บังโคลนเขาแตกอยู่แล้วนะไม่ใช่ครูทำของเขาแตกนะครับ นะครับกลับมารับชมกันต่อนะครับตอนนี้ครูกับลูกศิษย์นิติก็ช่วยกันนะครับเอาฝาสูบออกมาได้นะครับเดี๋ยวครูให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าอุดมไปด้วยกาวจริงไหม นี่ต้องใส่ถุงมือนะครับเพราะว่าประเก็นแผ่นนี้คมนะครับ เผลอพลาดไปนี่ได้เลือดเลยนะฮะเนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะเนี่ยเศษกาวทั้งนั้นเลยเห็นไหมครับประเก็นอันนี้ประเก็นของเทียบนะครับ ท่านดูนะฮะนี่คือสภาพห้องเผาไหม้นะครับเขม่าเต็มเลยใช่เปล่าครับ เสร็จแล้วดูต่อนะครับ อันนี้คือแคมชาร์ปหรือเพลาลูกเบี้ยวที่มันหลุดออกมาเองนะ เวฟ110คาร์บูเรเตอร์จะมีตัวกลไกลดกำลังอัดอัตโนมัติ แต่คันเนี้ย ตัวกลไกลดกำลังอัดอัตโนมัติโดนถอดทิ้งไปแล้ว มันก็จะมองได้สองแง่นะครับคือหนึ่ง อันนี้คือแคมแท้แต่เขาถอดตัวลดกำลังอัดออก กับสองอันนี้คือแคมแต่งหรือแคมสร้าง ทีนี้ถ้าเกิดในกรณีที่อันเนี้ยมันเป็นแคมแท้แล้วไปถอดตัวลดกำลังอัดออกถ้าคนที่เขารู้จริงเนี่ยเขาจะเชื่อมปิด เพื่อไม่ให้น้ำมันเครื่องมันออกตรงรูที่ครูเอาเนี่ยครีมปากแหลมชี้ถูกไหมฮะเพราะน้ำมันเครื่องมันจะวิ่งจากฝั่งนี้เข้ามาเนี่ยที่ครูนิ้วชี้น้ำมันเครื่องวิ่งเข้า พอไปถอดตัวกลไกลดออกมันเจอรูนี้ปุ๊บน้ำมันเครื่องที่วิ่งมาก็ทำไมครับรั่วออกมันก็จะมีน้ำมันเครื่องเนี่ยมาเลี้ยงที่แคมตัวเนี้ย กับแคมตัวเนี้ยน้อยลง แล้วมันก็จะส่งผลให้จมูกแคมกับตีนกระเดื่องทำไมครับสึกหรอแล้วก็พังเร็วขึ้น ชัดเจน นะครับ เดี๋ยวครูวานิติไป จับคาร์บูเรเตอร์ให้ครูหน่อย ดึงแม่ ทีนี้ เดี๋ยวครูจะเอาเสื้อสูบออกก็ต้องทำไมครับถอดลูกกลิ้งกลาง ครูให้ท่านดูน็อตลูกกลิ้งกลางนะครับนี่นะยับเยินหมดเลยนะครับนี่ แหวนเหวินประเก็นเละเทะ แล้วตรงนี้ ก็แหว่งไปแล้วนะครับเนี่ย ปกติผิวสัมผัสตรงนี้ต้องเรียบนะครับตรงนี้คือแหว่งเหมือนโดยรอยโดนอะไรเจียมานะครับนี่แหว่งหายไปแล้วถ้าว่าเวลานั้นน้ำมันเครื่องซึมออกมาแหวนหรือประเก็นก็ปิดไม่อยู่ อาจจะมีซึม ครูก็เอาน็อตตัวนี้ออก อันนี้น็อตดั้งเดิมของมันอยู่นะของเดิมตรงนี้มันจะเป็นสี่แฉกขันได้ ครูจะเอาเสื้อสูบออก ลูกกิ้งกลาง ไอสันตรงกลางไม่มีแล้วนะครับแทบจะเป็นตัวโอวงกลมนะปกติจะมีสัน สันขึ้นมานะครับไม่มีแล้วนะนี่ชัดเจนนะครับ ครูเอาเสื้อออก ทีนี้เสื้อจะติดอีกไหม เมื่อกี้ก็
เนี่ย
ฝาติดตอนนี้เสื้ออีก นิดนึงนะครับบางคนเขาแตกอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวยังไง เจ้าของเขาคงให้แก้ไขใหม่อย่าเพิ่งไปง้างเยอะนะครับเดี๋ยว เสามันเบี้ยว เสื้อ นะครับ แล้วจากการที่ครูดูที่เสื้อสูบนะครับเสื้อตัวเนี้ยน่าจะคว้านมาจนหลายไซส์เพราะครูรู้ได้ไงนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยตรงตีนเสื้อชายเสื้อเนี่ยมันจะมี taper หรือ chamfer เยอะเนี่ย เหลือน้อยมากเลยนะครับเพราะนั้นลูกที่ใส่มา อาจจะเป็นลูกแบบ oversize ไปเยอะเลยนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงว่าลูกสูบไซส์อะไร ทีนี้พอมาถึงขั้นตอนนี้เสร็จไอ้ตัวเนี้ยที่ครูบอกไปตัวนี้ก็พังไปแล้วนะครับเนี่ยโดนตีจนแตกพังไปละ เดี๋ยวครูขออนุญาตถอดให้ดูเลย17ด้ามต่อสั้นด้ามสไลด์ อยู่ตรงนี้หมดแล้วครับผมเตรียมมาแล้วครับ แค่พูดทบทวนชื่ออะไร เนี่ยนะครับมันไม่มียางนะครับ แกนดันโซ่มันไม่มียางรองใช่ไหมเนี่ยเหล็กกับเหล็กก็ทำไมครับตีกันดังแตกพัง ส่วนลูกกิ้งตัวล่างนี่คือเดี๋ยวครัวประแจเอาหกเหลี่ยมมาคลายได้เลยแล้วเคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่า พอเราคลายน็อตหกเหลี่ยมตัวนี้ออกมันจะมีแหวนรองอยู่ตัวหนึ่งนะครับเนี่ยแหวน ครูขออนุญาตเอาโซ่ราวลิ้นออก จากนั้นเดี๋ยวครูจะทำการถอดลูกสูบดูก่อนลูกสูบประกอบมาถูกไหมเนี่ยชัดเจนเลยครับ ทำรถมาราคาวางเครื่องมา 17,000 เดี๋ยวครูให้ท่านดูนะเพราะนี่แกะกันสดๆเลยนะครับ เดี๋ยว มันอาจจะดูยากนิดนึงนะ เดี๋ยวครูให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ปกติเนี่ยลูกสูบรถ Honda เนี่ยนะครับไม่ว่าจะ2จังหวะหรือ4จังหวะเนี่ย Honda เขาจะใช้เครื่องหมายบนหัวลูกสูบก็คืออะไรครับ in ถ้าในกรณีเป็นลูกสูบ2จังหวะเวลาครูสอนลูกศิษย์เนี่ยนะครับแล้วเวลาครูไปประกอบเนี่ย2จังหวะนะ in จะอยู่ตรงข้ามพอร์ต ไอเสีย แต่ถ้าเกิดเป็น4จังหวะ in จะอยู่ฝั่งลิ้น ID เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับลิ้น ID เวฟ110เนี่ยลิ้น ID มันอยู่ข้างบนใช่ไหมนี่อยู่ตรงที่นิ้วครูชี้อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ ข้างล่างจะเป็นลิ้นอะไรครับไอเสียแต่ท่านดูนะครับเนี่ย อินมันอยู่ฝั่งไหนครับเนี่ย เขาใส่ลูกสูบมาอินอยู่ฝั่งไอเสียเครื่อง17,000ได้เสื้อแตกๆอย่างนี้มาตัวหนึ่งเนี่ยนะครับเนี่ยเสื้อแตกๆรั่วๆอย่างนี้มาตัวหนึ่ง เอาอะเขานะครับตอนนั้นคือครูพูดเหมือนเดิมนะเพราะลูกศิษย์ครูเคยพูดเองว่าไปทำเครื่องร้านไหนมันก็เหมือนกันนั่นแหละครูก็บอกมันไม่มีทางเหมือนครับ ผ้าอุด เดี๋ยวคลิปล็อกมันทำไมครับกระเด็น ถอดคลิปล็อกอันนี้คลิปล็อกของเทียมนะครับเพราะเป็นตัว G นะครับไม่ใช่ตัว C อันนี้คือครูถอดคลิปล็อกลูกสูบฝั่งซ้ายนะครับ เดี๋ยวครูวานเจ้า ดันสลักลูกสูบออกให้ครูหน่อย พ่อ นี่นะท่านผู้ชมจับตานะครูไม่ได้ขยับตรงไหนนะนี่เอาออกมาอย่างนี้นะครับ เนี่ย ชัดเจนนะครับเขาใส่อินมาอยู่ฝั่งอะไรครับ ไอดีไอโทษไอเสีย ลูกสูบยังประกอบผิดเลยนะครับ ก้านสูบไม่เหลือครับ นี่ก้านสูบหลวมอย่างนี้เลยครับนี่คอนอย่างนี้เลยฮะ คือแล้วยังไม่รู้นะนี่ข้างใต้เครื่องนี่คือมันเยอะมันรั่วไปหมดเลยนะครับ นะ ครูตั้งใจจะทำแค่เครื่องยนต์ส่วนบนกับเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นให้ แต่เดี๋ยวออกมาพอรื้อเยอะ พอทำเครื่องยนต์ส่วนบนดีคลัตช์มีปัญหาต้องมารื้อซ้ำซ้อนอีกใช่ป่ะครับเสียค่าแรงซ้ำซ้อนเครื่องช้ำพอทำคลัตช์ดีติดเครื่องก้านทำไมครับเนี่ย โอ้โหเนี่ยก้านหลวมมากเลยครับเนี่ยขยับอย่างนี้เลย เนี่ยลูกศิษย์ยังบอกได้ยินเสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊กเนี่ยครับ ก็ ท่านดูแล้วท่านเก็บไว้เป็นกรณีศึกษานะครับ นะฮะ ทำเครื่องร้านไหนก็เหมือนกันครูบอกว่าไม่เหมือนครับ นะแล้ว บางร้านเคยได้ยินลูกศิษย์เขามาพูดให้ฟังเหมือนกันว่า ถ้าทำรถกับร้านเขาแล้วเนี่ย เวลารถเสียอย่าเอารถมาให้ครูซ่อมที่โรงเรียนนะ เพราะเขาบอกว่าครูซ่อมรถไม่ดีนั่นโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะจริงๆไม่ใช่ครูซ่อมไม่ดีหรอกกลัวอะไรครับกลัวครูมาทำคลิปอย่างนี้ไง ก็เลยบอกว่าถ้ามีปัญหาเอาเข้าร้านผมเนี่ยอย่าเอามาที่โรงเรียนฮะอาจารย์เขาซ่อมไม่ดีเขาต้องต่อคิวต้องเขียนจองคิวอะไรอย่างนั้นก็ว่าไปนะครับก็ทำมาอย่างนี้ไงถึงกลัวไม่กล้าให้เอามา <laughs> ก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปดูว่าวาล์วรั่วหรือไม่รั่วต่อนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ